ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและบรรดาลูกหลานที่รักวันนี้ขอมาพบกับท่านและพบกับลูกหลานทุกคนความจริงลูกหลานทุกคนนี่เป็นคนน่ารักทั้งๆท,ที่ไม่เห็นหน้ากันแต่ว่าใจมันรักรักพ่ออะไรเพราะว่ารักเพาลูกหลานเป็นคนดี กำลังตั้งใจฟังเรื่องราวของชาดกถึงแม้ว่าคนบางคนเขาจะบอกว่ามีคนสร้างันทีหลังก็ช่างเขาเรื่องราวต่างๆที่เราฟังล,ลูกหลานที่รักถือเหตุถือผลเป็นสำคัญเรื่องที่ก่อนเราเกิดเขาเล่ากันมาเราจะหาว่าไม่จริงก็ไม่สมควร เราจะรับรองว่าจริงก็ไม่สมควรอีกเหมือนกันเพราะาทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองก็ทรงแนะนำว่าอาคาตาโรต,ถา,าต,าตถาคตาตาถาคตเป็นเพียงผู้บอกจะดีหรือไม่ดีอาศัยที่พวกเธอเท่านั้นทำกันเองเนื่องการที่ตถาคตพูดไปนี่ขอเธอทั้งหลายอย่าเพิ่งเชื่อ รับฟังแล้วก็ลองไปประพฤติปฏิบัติถ้ามันไม่ดีจริงตามที่พูดก็จงอย่าเชื่อถ้าดีจริงจริงค่อยเชื่อมาตอนหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรรมะกมัมมรรดาพระทั้งหลายมีพระสารีบุตรนั่งอยู่ด้วยพอตรัสจบแล้วพระพุทธเจ้าถามพระสารีบุตรว่าสาลีบุตรตัดดูก่อนสารีบุตร ที่เราพูดมานี่เธอเชื่อไหมพระสารีบุตรวา่ากราบทูลว่ายังไม่เชื่อก่อนพระพุทธเจ้าข่าบรรดาพระทั้งหลายที่เป็นปุถุชนเธอรู้ไม่ทันพากันประนามพระสารีบุตรต่อหน้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหาว่าพระสารีบุตรทนองตนที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงยกย่อง ว่าเป็นอากาสาวกเบื้องขวาฉลาดด้วยปัญญากลับมาโต้ตอบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือไม่เชื่อถือว่าถือในทนงตนเกินไปฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมตรายเคียงได้บอกให้พระหยุดก่อนถามเหตุผลของภาษาลิบุทก่อน สมเด็จพระจินนวรยังได้มีพระพุทธดีกาแต่ภาษาลีบุตร่าสาลีบุตรตาดูก่อนสาลีบุตรที่เธอไม่เชื่อนั้นหมายความว่าเธอมีความประสงค์ยังไงภะษาลีบุตรที่น้กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าพันเตภะควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้าถ้าหากว่า ค่อยคาที่พระองค์ทรงตรัสมาถ้าข้าพระพุทธเจ้านําไปปฏิบัติถ้ามีผลจริงข้าพระพุทธเจ้าก็เชื่อถ้าหากว่าไม่มีผลข้าพระพุทธเจ้าก็ไม่ยอมรับเป็นอันที่กล่าวว่าไม่เชื่อเพราะว่ายังยังบงยังไม่ได้นําไปประพฤติปฏิบัติแต่ความจริงพระสารีตรเป็นอรหันต์แล้วทั้งนี้องค์สมเด็จพระบทิตแก้วต้องการจะเตือนพระที่มาใหม่ ฉั่นั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรยังได้มีพระพุทธดีกาตัดว่าพิกเ,เวดูก่อนพิสุทั้งหลายพวกเธอจงดูอย่างสารีบุตรฟังอะไรจากใครเขาเล่าให้ฟังอย่าเพิ่งเชื่อแล้วก็จงอย่าเพิ่งปฏิเสธว่าเป็นของไม่จริงและไม่ดีไม่มีผลทางที่ดีก็ตจงไปใช้ปัญญาพิจารณาดูก่อน นั่นก็ลองประพฤติปฏิบัติดูถ้ามันไม่เป็นผลดีตามนั้นแล้วก็อย่าเชื่อเลยอย่างลูกหลานที่รักก็เหมือนกันถ้าใครก็ไม่ชวนกันบอกว่าถ้าประเทศไทยของเราเวลานี้เต็มไปด้วยความลำบากมีความยุ่งความยากสู้มาเป็นเป็นทาสรับใช้จเจ้านายเพียงไม่กี่คนดีกว่า บุคคลจะมีฐานะเสมอกันคือจนเสมอกันเป็นขี้์ค่าเขาเสมอกันเขาบังคับบัญชาเหมือนบัวเหมือนบัวเหมือน,นควายเสมอกันจะก,กินก็กินได้ตามแต่เขาให้จะทํางานจะเลิกเมื่อไรก็เขาสั่งเหนื่อยหรือป่วยไข้ไม่สบายเขาไม่ยอมให้หยุดก็หยุดไม่ได้อย่างนี้ก็อย่าเพิ่งเชื่อเขาแล้วก็ลูกหลานก็อย่าเพิ่งเชื่อหลวงปู่ ลองพิจารณาดูถ้าเราถูกบังคับอย่างนั้นกับเราอยู่กับวีดามันดาพี่น้องของเราอย่างเปนอิสระวันไหนป่วยไข้ไม่สบายเราก็พักได้ต้องการจะกินหวานแล้วก็ได้หวานต้องการจะกินเปรี้ยวแล้วก็ได้เปรี้ยวต้องการจะกินเค็มแล้วก็ได้เค็มต้องการจะไปหาใครเพื่อนฝูงที่ไหนเราก็ไปได้ แต่สำหรับรัที่นั้นจะไปจากบ้านโมนี้ไปโมโนโต้องลาเจ้าลาน,านายก่อนเขาให้ไปเราก็ได้ไปเขาไม่ให้ไปเราก็ไปไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างเขาบังคับเราทั้งหมดเหมือนกับเราติดคุกติดารางหร้อเป็นทาสำหรับรับใช้ลูกหลานที่รักรัทธินี้มีไม่ใครจากพวกเราถ้าใครเข้ามาชนลูกคุณหลานแล้วก็คิดไม่ก่อนนะจ๊ะ คิดไว้เสียก่อนดูเสียก่อนถ้าดูไม่เห็นคิดไม่เห็นก็ถามถึงประเทศกมัมเรถึงประเทศลาวว่าเวลานี้เป็นยังไงบ้างลัทนิชาติประเภทนี้เข้ามาถึงประเทศลาวประเทศกมัมเรเราจะเห็นว่าทั้งลาวทั้งกมัมเรทั้งยวนต้พากันออกนอกประเทศมีมากหลายร้อยหลายพันราย,ายต้องเรือแตกตายในกลางทะเลเพราะทนต่อการขุดกดขี่ข่มเหงไม่ไหว นี่เป็นว่าเขาลูกรักทั้งลูกหลานทั้งหลายที่รักถ้าจะฟังใครเขาพูดแล้วก็ใช้ปัญญาแต่ก็ไม่ชวนจะทำอย่างนั้นก็บอกว่าเวลานี้อยู่กับพ่อกับแม่สบายแล้วคุณพ่อคุณแม่ถึงแม้ว่าจะไม่รวยแต่ท่านก็มีความรักเราก็มีอิสรภาพต่อนนี้ไปขอเริ่มเรื่องของสุวรรณสาม มื่อวานนี้มายั่งลงตนที่ว่าท่านส่วนถามถามว่าท่านเป็นใครหรือใครถามเนาะอ๋อเป็นอันว่าท่านกล่าวว่าในป่าน,นี้ไม่เห็นมีใครที่จะมาเป็นเวรกับเราหรือว่ากับบิดามารดาของเราใครหนอยิงเราจะซ่อนกายอยู่ทำไมอันหนึง่ง เนื้อของเราก็ไม่ใช่เป็นอาหารหนังของเราก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้ฉันไหนจึงมายิงเราได้นี่ถูกรูกสอนยิงตะลุจากซ้ายไปขวาแล้วนะถ้าอย่างเราก็หมดไม่ไหวถ้าท่านจะพูดต่อไปว่าท่านเป็นใครท่านเป็นบุตรใครเราจะรู้จักกับท่านได้อย่างไงท่านยิงเราแล้วทำไมยังซ่อนตัวอยู่เล่ววาวานนี่ไม่จบตรงตรงนี้ วันนี้ขอต่อไปเมื่อท่านสุวรรณภาสามพูดจบก็ล้มพุบบนิ่งลงไปแม่น้าก็จะตายฝ่ายเท้าปิระยักษกราชได้สดับถ้อยคำหวานของสุวรรณสามคุมมันยิ่งมาดำริว่าชายผู้นี้ถูกเรายิงล้มลงแล้วก็ไม่เห็นแสดงการโกรธเคืองเราไม่เห็นด่าว่าตัดพ่อเราเลยก็เรียก เราหากับเรียกหาเราได้ถ้าถ้อยคำมันอ่อนหวานน่ารักเราจะต้องสแสดงตนให้ปรากฏแล้วพระองค์ก็เสด็จประทับยืนอยู่ใกล้ๆส่วนสามกุมาร้ัตดัดว่าพ่อหนุ่มน้อยเราเป็นพระเจ้าแผ่นดินแคว้นกาสีนี้ชื่อว่าปีรยัคขราช เจ้าเป็นลูกเต้าเหล่าใครทําไมถึงมาที่นี่ส่วน,นสามกุหมายคิดว่าถ้าเราจะทูลตรงว่าเราเป็นเทวดาหรือว่าเราเป็นนาคเราเป็นยักษ์เราไปกินนอนหรือว่าเราเป็นกษัตริย์อย่างใดอย่างหนึ่งพระราชาก็คงจะเชื่อเราแต่เราก็ควรจะพูดทูลความเป็นจริงอันนี้ลูกหลานที่รัก ฟังเมื่อก็คิดด้วยนะจ๊ะว่าการพูดจริงเนะ่ะเป็นความดีว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าสัจจังเวยยมตาวาจาการพูดจริงเป็นวาจาที่ไม่ตายหมายถึงความว่าคนเราถ้าเราพูดจริงวาเสมอคนนี่เขาสันดับรับฟังเขาก็จะเราก็จะเป็นที่รักของเขาในเมื่อเราเป็นที่รักของคนทุกคน ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีเงินไม่มีทรัพย์ไม่มีศินเราก็ไม่ตายทางนี้พ่ออะไรก็เพราะว่าเขารักเราเขาก็เลี้ยงเราเขาสงสารเขาเกลื่อนเราฉะนั้นลูกหลานที่รักฟังแล้วก็เอาไปคิดลองตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติดูทักสองสามเดือนไม่ว่าอะไรมันจะดีหรือมันจะชั่วที่เราไปทำมา ถ้าบิดามารดาหรือท่านผู้ใหญ่หรือครูบาอาจารย์ท่านถามแล้วตอบตามความเป็นจริงอยู่เสมอแล้วก็สังเกตดูนะจ๊ะว่าท่านจะรักเราหรือว่าท่านจะเกลียดเราถ้าถ้อยทำถ้อยคำความจริงที่เราพูดไปเป็นปัจจัยให้เกิดความรักมีผลดีเราก็ทำตลอดชีวิต ในชีวิตนี้ทั้งชีวิตเราจะเป็นคนมีทุกน้อยที่กล่าวว่าทุกน้อยก็เพราะว่าเราจะมีคนรักเรามากความทุกข์มันก็จะมีกับเราคือการป่วยไข้ไม่สบายถ้าเราป่วยไข้ไม่สบายมันก็มีทุก์แต่ก็มีคนสงสารช่วยการรักษาถ้าเราแก่ลงไปร่างกายมันทําอะไรไม่ไหวมันก็เป็นทุกข์สรับรรยาก แต่ทว่าก็ยังมีคนที่รักช่วยทํากิจการงานทุกอย่างเพื่อเราอย่างบิดามดาของสวรรค์สามท่านเป็นคนดีเมื่อมีลูกจะมีลูกประกอบด้วยความกตัญญูรู้คุณที่พระพุทธเจ้าทรงชมเชยว่าคนใดมีความกตัญญูรู้คุณที่เท่าท่านเลี้ยงเราครงข้อเราแล้วเราตอบสนองคุณท่านด้วยความดี คนประเภทนี้องสมเด็จปะญินสีชมเชยว่าเป็นคนดีอันนี้หลวงปู่คิดว่าลูกหลานที่รักทุกคนคงจะปฏิบัติตนอย่างส่วนสามความเรียงหลวงปู่รักลูกหลานมากทาั้งๆที่ไม่เห็นหน้าไมเห็นตาลูกหลานแต่ทั้งกำลังพูดอยู่นี่ก็มีความรู้สึกว่าลูกหลานทุกคนมีหน้าตาแช่มชื่น มีจิตปรารถนาในความดีต้องปูดดีใจเอาเล่าเรื่องกันต่อไปแทนกล่าวว่าเราควรจะทนความจริงเมื่อคิดดังนั้นแล้จะด้กราบทนว่าขอเดชะข้าแต่พระองค์ผู้ทรงเป็นธรรมมิกราชคําว่าธรรมิกราชจะหมายความราชาผู้ทรงธรรมนะจ๊ะจำให้ดีนะธรรมมิกราชแปลว่าพระราชาผู้ทรงธรรม ข้าพระพุทธเจ้าเป็นบทของดาบทมีชื่อว่าสุวรรณสามข้าพระพุทธเจ้าถูกพระองค์ยิงเช,เ,ยนะเ,นะเช่นเดียวกับมารึกค้นะก็แปลว่าเนื้อนะเช่นเดียวกับมารึกที่ถูกพรานยิงขอพระองค์จงทอดพระเนตรดูลูกศรที่เล่นทะลุจากขวาในกายข้าพระพุทธเจ้าโลหิตไหล ที่แหลนทะลุขวาซ้ายในกายของข้าพระพุทธเจ้าโลหิตไหลอาบไปทั้งตัวแม้ในปากของข้าพระพุทธเจ้าก็มีโลหิตข้าพระพุทธเจ้าต้องบ่นออกข้าพระพุทธเจ้าเขากราบทูลถามว่าพระองค์ทรงยิงข้าพระพุทธเจ้าได้เหตุใดธรรมดา เนื้อธรรมดาการจะยิงเสือเหลืองก็เพราะต้องการหนังเสือเหลืองนะเสือมีสีลายลายเป็นเหลืองเหลืองสีเสือเนี่ยหนังมันเหลืองขนเหลืองแต่บางทีก็มีจุดดำแล้วลายดำถ้าลายดำเขาลายเสือผ้ายกลอนถ้าจุดดำๆๆเขาเรียกว่าเสือดาวแต่เสือประเภทหนึ่งเขาเรียกเสือดำดำมิดหมีคล้ายๆสุนัขดำอันนี้ดุมาก เป็นาการฆ่าเสือเหลืองก็ต้องการหนังข่าช่างก็ต้องการงานข้าพระพุทธเจ้าขอทราบว่าพราะองค์ต้องการอะไรในตัวข้าพระพุทธเจ้าหรือพระเจ้าค่ะแม้นี่หนูลูกหลานที่รักฟังแล้วก็จําไม่้วยนะจ๊ะว่าสุวรรณสามท่านเจ็บอย่างนี้ท่านไม่มีแสดงการความโกรธเวลาพูดออกไปก็พูดอย่างน่ารัก ให้ท่านต่านบอกว่าภาสิตโบราณท่านบอกพูดดีเป็นเงินเป็นทองคนเราจะชั่วจะดีอยู่ที่ปากจะได้ยากหิวโหยเพราะชิวหาหมายความว่าจะชั่วหรือจะดีเนี่ยอาศัยปากเป็นสคัญท่านยังกล่าวว่าปากเป็นเอกเลขเ็นโทถ้าเราพูดดีเขาก็รักเราเขาสงสารเรา ที่ว่าหิวโหยก็จะหิวโหยเพื่อหิวหาก็หมายความว่าถ้าเขาจะเกลียดเราเราไม่มียะกินเขก็ปากไม่ดีฉะนั้นโบราณทิ้งกลอน,นท่านกล่าวว่าจงหวานอมขมเกลืนถ้าท่านพูดหวานมาแล้วก็อมไว้ในใจเก็บความหวานของท่านไว้ที่เราได้รับฟังถ้าเขาพูดมาไม่เป็นที่ชอบใจขมเราก็ไม่แสดงาการความโกรธท่านว่กเกลืนลงไปเสียเลย นี่ขอพูดเรื่องราวของท่านต่อไปพระราชาซึ่งมีนามว่าปิระยัครราชยิ่งได้ทรงตัดว่าพ่อสวรรณสามเราออกป่าเพื่อสแสวงหาเนื้อเป็นอาหารเมื่อได้พบเนื้อที่นี่แล้วก็ดีใจไม้จะยิงเนื้อแต่ว่าพอจะยิงเจ้าเดินมา เนื้อหนีไปหมดเราจรึงโกรธทันนี่เป็นว่าพระราชากับพูดไม่จริงเดี๋ยวก็ดูก่อนว่าคนพูดจริงกับพูดไม่จริงใครดีกว่ากันสำหรับท่านสวรรณสามกุม,มารที่ได้กราบทูลต่อไปทันตอบทูลต่อไปทันทีว่าขอเดชะพระองค์ทรงตัดอะไรอย่างนั้นพระพุทธเจ้าข้าบรรดานเนื้อในป่าน,นี้ ไม่มีสัตว์ตัวไหนที่สะดุ้งหวาดกลัวข้าพระพุทธเจ้าเลยตามปกติก็ไปไหนมาไหนอยู่ด้วกันเสมอเรารักกันเหมือนพี่เหมือนน้องราชาทรงสันดับคำทูลของสวรรณสามเช่นนั้นจึงงในทรงมำริว่าเรายิงสวรรณสามพวกไม่มีความผิดแล้วก็แถมเราเองก็กล่าวความเท็จออกไป คำเทศออกไปซึ่งมันไม่เป็นการสรงคนกับเราผู้เป็นกษัตริย์เราจะบอกความจริงกับสวนสามนี่ความรู้สึกตัวรู้หลานที่รัก <c oughs> ถ้าบังเอิญเวลาใดเราต้องการพูดความไม่จริงออกไปแล้วก็จงทำความรู้สึกเหมือนท่านพระราชาพระองค์นี้หมายความว่าท่านปิระยยะขราช ท่านพูดไม่จริงเมื่อสวรรณสารยืนยันถ้าว่าท่านจะยืนยันบอกฉันไม่ได้ต่าง,งยิงเธอนี่จ้ะเธอก็หกก็สวรรณสามก็สู้อะไรท่านไม่ได้อยู่แล้วว่าถูกยิงจากขวาทะลุซ้ายเลือดก็ไหลทั้งตัวไม่แต่ไหลจะบาดจะทำยังไงก็ทำได้ ถ้าเป็นคนเลวเขาจะไม่ต่อล่อต่อเถียงดีไม่ดีเขาจะยิงซ้ำหรือก็ทืบซ้ำก็จะตายแต่ว่าพระราชาองค์นี้กลับไม่เป็นอย่างนั้นเป็นพระราชาที่น,น,น่ารักเห็นว่าการพูดไม่จริงเป็นของไม่ดีจึงทมเด็จว,ว่านี่เราไม่ดีใช้แล้วนี่นะเรายิงสวรรค์สามพวกไม่มีความผิดแล้วก็ยังกล่าวเท็จไปออกไปด้วย เร่งไม่เป็นการสมควรกับการเป็นกษัตริย์เราจะบอกความจริงแก่สุวรรณสามยึงได้ทรงตรัสว่าพ่อสวรรณสามเป็นความจริงอย่างที่เจ้าพูดเนื้อในป่าน,นี้ไม่ได้ตกใจกลัวเจ้าเราพูดให้แก่เจ้าที่เราจะต้องจริงเจ้าก็เพราะว่าความโกรธและก็ความโลภของเราเอง เออพ่อสวรรณสามเจ้าอาศัยที่ไหนอยู่กับใครและใครใช้ให้เจ้ามาตักน้ำถามแม่ตอนนี้อย่าง้ลงปู่เองก็น่ากูจะไม่ไหวนะจ๊ะถูกยิงขวาทรุซ้ายเลือดทลักทั้งตัวหลายทั้งปากยังคุยกันได้นานๆอย่างนี้แต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าทรงจัด พระพุทธเจ้าทรงทําความดีมามากหลายชาติอำนาจของความดีเป็นปัจจัยให้มีสติสัมปชัญญะการอดกลั้นได้ดีการอ่อนหวานเป็นของดีนะลูกหลานที่รักดูสุวรรณสามต่อไปว่าจะมีผลยังไงท่านสุวรรณสามกลมมานก,กลั้นทุกขเวทนาคือความเจ็บปวดมันเจ็บจริงๆลองคิดดูแล้วถูกเข็มสเก็ดนิดหนึ่ง น้ำตามหน่อยหนึ่งแล้วก็เจ็บมากนี่ถูกยิงกายทะลุจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายเลือดใสไหลโศมมันก็ปวดมากท่านพยายามอดกลั้นอดทนต่อทุกขเวทนาความเจ็บปวดบ้นโลหิตที่ไหลมาทางปากแล้วก็กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐบิดามันดาของข้าพระองค์ทั้งสองตาบอดทั้งสองค ถ้าพระองค์ทําหน้าที่เลี้ยงดูท่านทั้งสองขณะนี้อาศัยอยู่ในป่านโน้นท่านกราบทูลดังนี้แล้วก็บ่นดำพันธ์ถึงบิดามารดาว่านี่ถ้ามีความรักพ่อรักแม่จริงๆมีความกระตัญญูรู้คุณจริงๆคนดีลูกหลานที่รักความดีย่อมสนองดูเรื่องราวของท่านต่อไปจำท่านไว้นะจ๊ะ แต่ใครก็บอกให้เราไม่เชื่อพ่อไม่เชื่อแม่แล้วเขาจะไปเชื่อเขานะอย่าลืมว่าพ่อแม่ของเราน่นะเลี้ยงเรามาตั้งแต่อยู่ในท้องเพราะว่าท่านไม่รักเราท่านก็ไม่ประคบปงมเราท่านปล่อยเราตายเมื่อไรก็ได้เมื่อคลอดมาใหม่ๆที่บางคนเขาคิดว่าบิดามารดาที่เราเกิดมาเพราะท่านไม่ได้ตั้งใจให้เราเกิด หมายความว่าท่านมีการลื่นลมในการมารมการมาลมของท่านเรามาเกิดเองถ้าคิดอย่างนี้แล้วก็วก็ควรจะต้องตำหนิตัวเองว่าในเมื่อเขาไม่ต้องการให้มาเกิดแล้วก็เสียกมาเกิดทําไมถ้าวีดามันดาถ้าบมองเอิญถ้าไม่คิดว่าเราจะให้เราเกิดถ้าเราเกิดมาแล้วถ้าเขาท่านไม่รักเราถ้าอยู่ในคันท่านแกล้งทําให้แทงเสียแล้วก็ตาย ว่าอ,ออกมาใหม่ๆถ้าไม่เลี้ยงดูเราเราก็ตายถ้าเราโตขึ้นมาแล้วถ้าาเราไม่ท่านไม่เกลื้อกลูนเราเราก็ไม่มีความสุขอย่างนี้เราจะเป็นคนจนหรือคนรวยกว็าตามเราก็ยังเป็นคนที่พ่อแม่ของเรารักเราอยู่ท่านอุ้มโชว์ทุกอย่างตามฐานะถ้ากล่าวว่าพ่อแม่ตายแทนลูกได้ถ้ามีของน้อยพ่อและแม่จะไม่กินจะยอมอด จะให้ลูกรักกินเพราะท่านมีความรักลูกยิ่งกว่าชีวิตของท่านฉะนั้นขอลูกหลานทุกคนจงรักพ่อรักแม่นะจ๊ะเพราะพ่อแม่ทุกคนรักรักเธอถ้าครูบาอาจารย์ก็หม่กันจงอย่าคิดว่าครูบาอาจารย์เนี่ยเป็นลูกจ้างมาสอนเราเขาเป็นลูกจ้างรัฐบาลไม่ใช่อย่างนั้นท่านตั้งใจเรียนวิชาความรู้ด้านวิชาครูมาโดยเฉพาะ ตั้งใจมาสอนพวกเราได้ความจริงใจฉะนั้นขอลูกหลานทั้งหลายจงคิดว่าครูก็เป็นบุคคลที่สองรองลงามาจากบิดามันดาที่เราจะต้องรักเราจะต้องเคารพเรามีความกตัญญูรู้คุณในท่านจะไม่ยอมให้ใครมาทำอันตรายท่านจะไม่ยอมให้ใครมาดูหมิ่นท่านเช่นเดียวกับบิดามันดาของเราฟังเรื่องราวต่อไปนะจ๊ะ ลูกหลานคนรักที่รักคนดีลูกหลานของลวงปูน่ารักทุกคนลุงปูลักจริงๆนะเนี่ยถ้าอยู่ใกล้ๆบางทีลวงปูจะอุ้มหลานก็ได้อยากจะอุ้มหลานอยากจะกอดอยากจะโฉบหลานที่รักเพราะลูกหลานเป็นคนดีอย่างนี้หายากฟังคำของท่านต่อไปแทนกล่าวว่าโอ๋หนออาหารคือว่าท่างลำพึงลำพันธ์ที่บิดามันดา ว่าโอหนหออาหารยังมีพอสำหรับบิดามันดาหรือไม่หรือไม่ก็ไม่ทราบอานที่เก็บไว้นั้นจะมีพออยู่ได้เพียงหกวันเมื่อท่านทั้งสองกระหายน้ำก็จะไม่มีใครตักน้ำให้ท่านท่านอาจจะตายเพราะไม่ได้ดื่มน้ำความทุกข์ของเราที่เราถูกยิงครั้งนี้ ยังไม่หนักเท่ากับความทุกข์ที่เราไม่เห็นบิดามารดาเห็นมาโลกหลานที่รักแม้ท่านมีความกตัญญูรู้คุณจริงๆท่านเจ็บท่านยังไม่ทุกข์มากความหนักใจของท่านก็คือห่วงว่าบิดามารดาจะไม่มีน้ําจะกินเกรงว่าจะตายและยิ่งนึกถึงขึ้นมาว่าบิดามารดาจะร้องเรียกหาเราวว่าพ่อสามพ่อสาม เมื่อไม่ได้ยินเสียงขานร,รับก็จะเศร้าโศกเสียใจแทบใจจะขาดท่านคิดว่าโอ๋หนอบิดามันดาของลูกคงไม่เห็นหน้าลูกต่อไปแน่แล้วพอรำพันจบท่านก็ซบ,บแนบนิ่แนบแน่นิ่งไปร,ราชาทรงพันนามว่าปิยอ่าปีระยัคยัคราช ได้ฟังถ้อยคำลำพันธ์ของสซมัสามเช่นนั้นจึงทรงดำริว่าชายคนนี้มีความกตัญญูกตวเวทีตบิดามันดายอย่างยอดเยี่ยมเมื่อได้รับทุกกรราพันธ์ถึงบิดามารดาเราเป็นผู้ผิดคิดทำร้ายผู้มีคุณธรรมเราจะรับบำรุงบิดามารดาของชายคนนี้ และจะทําให้ดีกับเท่าๆกับที่เขาบำุบงบิดามารดาของเขาแล้วจึงได้ตดรัสบอกกับสวรรณสามว่าพ่อสวรรณสามเธออย่าร้องไห้ไปเลยเราจะรับเลี้ยงบิดามารดาของเจ้าให้เหมือนกับที่เจ้าปฏิบัติมาเราขอทราบว่าบิดามารดาของเจ้าเวลานี้อยู่ที่ไหนเวลาเลอหนึงนาทีพอนะจ๊ะ สวรรณสามกุมารดีใจยังกลาบทุนว่าดีแล้วพระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงพระเมตตากรุณาโปรดเรียงบิดามารดาของข้าพพุธเจ้าด้วยเถิดบิดามารดาของข้าพระพุทธเจ้าอยู่จากนี้ไปไม่ไกลนักประมันกึ่งเสียงโกเสียงโกก,ก็โกอูดินยาวๆ แล้วไม่ถึงก็สุดเสียงประมาณครึ่งหนึ่งก็ถึงขอเชิญพระองค์เสด็จไปเถิดไปเจ้าค่ะโลกหลานที่รักและบรรดาญาโยมพุทธบริษัทมองดูเวลาและเวลาครึ่งนาทีพูดไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะไม่ได้อะไรสำหรับวันนี้ก็ยะต้องขอลาแล้วลก่อนจะลาก็ขอท่านหลายจงประสบต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผล,ผล ในจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรช้ยทั้งสี่ประการมีอายุวันณะสุขาพะละและปฏิภานหาทุกท่านมีความประสงค์สิ่งใดก็ค่อยได้สิ่งนั้นสงความปรารถนาจนทุกประการสวัสดี